เกิดความทุกข์ยากลำบากทั่วแผ่นดินโลก เพราะประชาชาติต่อประชาชาติ ราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรจะต่อสู้กัน ทั้งจะเกิดการกันดารอาหาร และแผ่นดินไหวในที่ต่างๆ เหตุการณ์ทั้งปวงนี้เป็นขั้นแรกแห่งความทุกข์ลำบาก ซึ่งต้องมีมาก่อนกำเนิดยุคใหม่ มัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 8 เริ่มต้นระยะเวลาแห่งความยากลำบาก ซึ่งมีกล่าวไว้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเวลาที่ทูตสวรรค์จะเทภัยทรมานลงบนแผ่นดินโลก แต่หมายถึงระยะเวลาอันสั้นก่อนที่ทูตสวรรค์จะเทภัยทรมานลงบนแผ่นดินโลก ขณะที่พระคริสต์อยู่ในสถานบริสุทธิ์ในเวลานั้น ขณะเมื่อกิจการเกี่ยวกับความรอดกำลังจะสิ้นสุดลง จะเกิดความยากลำบากในแผ่นดินโลก ชาติต่างๆจะโกรธเคืองกัน แต่จะต้องถูกหน่วงเหนี่ยวไว้ เพื่อไม่ให้ขัดขวางกิจการของทูตสวรรค์องค์ที่3ในเวลานั้น ฝนปลายฤดูการหลั่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ครั้งหลัง จะหลั่งลงมาเพื่อช่วยให้ทูตสวรรค์องค์ที่3ประกาศข่าวด้วยเสียงอันดังยิ่งขึ้น และช่วยให้บรรดาสาธุชนเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับภัยทรมาน7อย่างที่หลั่งลงบนแผ่นดินโลกในวาระที่สุดปลาย